เอาละครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับหลังจากที่เมื่อกี้ขอตัดไปพักแป๊บหนึ่งนะครับก็หลังจากภารกิจที่แล้วทวนใหม่นะครับก็หลังจากที่เราทำภารกิจที่แล้วเสร็จแล้วนะครับภารกิจต่อไปก็คือ
Edwards, whatever happens,
เราจะต้องไปที่จุดนัดพบ นะครับอยู่ที่หลังภูเขา
make sure you get the lads to the rendezvous.
นั่นแล้วก็ ตามแผนที่ ที่ mark ไว้เนี่ยอยู่ทาง
Sankin Strike, sir.
ตอน
I'll get us to the rendezvous.
ตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่เขา mark ไว้นี่น่าจะใช่นะครับแล้วก็ต้องขับผ่านหมู่บ้านออกไปแล้วเราก็อยู่หลังเจอรี่ไลน์ด้วยนะครับไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรนะครับ ไม่แน่อาจจะมีศัตรูที่รูปแบบใหม่หรือเปล่าหรือว่ามันเยอะมากๆอะไรยังไงนะครับก็ตรวจเช็คให้ดีๆนะครับ <coughs> มา เดี๋ยวเราจะข้ามผ่านหมู่บ้านก้าวข้ามความเจ็บปวดไปหนึ่ง step ไม่รู้ว่าจะมีอะไร อย่านะเว้ยไอ้รถถังพวกนี้จะ What
Stand by for rounds!
อุ๊ย
Clear the breach!
ยิงมันก่อนเลยผมขอยิงมันก่อนเลย ยิงมันเอ้ยมันขับได้ด้วยเดี๋ยวถอยเลยถอยเลยถอยเลยโอ้โหมาถึงเจอเลยดีนะที่ดูก่อน ดีนะที่ดูก่อนไอ้พวกทหารนี่ไม่เท่าไหร่แต่ไอ้รถถังนี่มันเท่าไหร่เท่าไหร่ราคาถ้าจะแพงมากแต่นี่มันของพวกเราเพื่อน ยิงไปนัดที่3โอ้โห3นัดแล้วยังไม่ตายเลยอันนี้น่าจะเป็นเกาะหน้านะครับแต่ดีแล้วนะครับไม่ให้มันยิงกลับมาขอยิงมันก่อนโอเคพังครับสวย
Burn, you Jimmy bastards!
ตรงนี้มี ไม่ใช่โอ้โหหลอนหลอนนึกว่าเป็นรถถังคันเล็ก มีอยู่แค่นี้ก็ดีแล้วใช่ไหมเพื่อน อย่ามีมากกว่านี้เลยเดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเคค่อยๆไปครับศัตรูอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมันสามารถคุมมันสามารถลอบโจมตีเราได้ทุกที่นะครับเราต้องดูดีๆเลย ตรงนี้มีหรือเปล่าเนี่ยไอ้ตีตะขาบไม่ค่อยจะไว้ใจเลย น่า จะผ่านไปได้ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าอุ้ย เกวียน เกวียน <laughs> ไม่ใช่การฟิลใช่ไหมนึกว่าการฟิลมันต้องไปทางไหนอะ ตามถนนหรือว่าออกข้างนอกผมว่าถ้ามันตามถนนเนี่ยอาจจะตามเกมศัตรูได้ครับผมขอออกข้างนอกดีไหม เฮ้ยหรือว่าเข้าไปดีเพราะว่าถ้าไปข้างนอกเนี่ยจากที่เราไปตอนกลางคืนแล้วตรงข้างนอกนี่มันเป็นที่โล่งแจ้งใช่ไหม คือมันอาจจะโดนโจมตีได้ครับเดี๋ยวขอเข้าไปข้างในดีกว่าขอตามเกมพวกเองหน่อยละกันไม่รู้ว่าจะเจออะไรเหมือนกันครับ เฮ้ย
Gun fodder! Cut them down!
ปืนกลนี่หว่า ไม่ใช่ปืนกันฟิลยิงก่อนเลยเรียบร้อยครับ โอเค ข้างบนโอเคไอ้ปืนที่มันตั้งไว้ตอนรอบที่แล้วดีกว่า <laughs> โอเคผมจำแบบได้นะครับตรงนี้โอเคอีกหนึ่งคน ไปต่อทำไมมันดูเงียบเหงาจัง ขอมาเยอะกว่านี้ใช่ไหมแค่นี้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกใช่ไหม โอเคยิงต่อไปครับเอ้ยยานส่งกำลังคนข้างหน้ามี light tank light tank light tank
Target!
โหลดกระสุนอันใหญ่ และก็ประจันหน้ากับมันเลย ยิงเรียบร้อยหนึ่งนัดครับ
FT still mobile!
ตายยัง ครับแต่ไฟไหม้ แต่ไฟไหม้นะ ไม่รู้แต่เป็นอะไรแต่ไฟไหม้อุ๊ยนัดที่2ไปครับไม่ตายเดี๋ยวข้างหลังอะไร ข้างหลังรถส่งกำลังคนแต่ว่ายังได้อยู่ขอซ่อมครับซ่อม
Try to get behind them!
โอเค โอเค ระวังอย่าให้พวกมันอยู่ข้างหลังเพราะว่าข้างหลังเป็นเกาะอ่อนโอเคครับหลักสูตรทั่วๆไปของพลรถถัง ว่าเกาะข้างหน้าแข็งแกร่งกว่าเรียนรู้มาจาก War Thunder โอเคครับยิงไป นัดที่2ค่อยๆถอยครับข้างหลังมีอะไร ผมหันดูข้างหลังไม่ได้มุมมันจำกัดอ่ะ นี่ไงหนึ่งนัดไปเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะมา2คันปะเนี่ย มาเล่นกับเองหน่อยละกันยิง2นัดแตก โอเค เกาะข้างหลังเป็นเกาะที่อ่อนยิงไอ้นี่ด้วยโอเคเอาแต้มมีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ยิงไปก่อนอันนี้ด้วยครับ โอเค ไหนไหนเฮ้ยระเบิดโอ้ย ไม่โดนไม่โดนโอเค ยิงนี้ต่ออีกคนนึงอีกคนนึงโอเคมากันทำไมเยอะแยะกลับบ้านไป กลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้านไปอะไรเนี่ย ซ้ายมีขวามีโอเคครับเตรียมตัวข้ามสะพานได้ละ ดูถ้าได้อยู่นานนี่จะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ด้วย ยิงไปหลบอยู่ดีๆก็หลบหลบอยู่ดีๆก็ดีแล้วออกมาทำไมก็ไม่รู้ ยิงนี่ครับ นี่ด้วยนี่ด้วย พวกทหารนี่สู้เราไม่ได้อยู่แล้วทำไมมันออกมาทำไมวะเนี่ยคลื่นมนุษย์อ่ะ อันนี้ด้วยโอเค ไปต่ออุ้ย ข้างหน้าอุ้ยหลบได้ไม่ใช่หลบได้คือมันยิงไม่ทันอุ้ย <laughs> กระสุนสะท้อน กระสุนเด้งกลับนั่นเด้งออกโอเคยิงไปก่อนครับ โอเค โอ้ย เคลื่อนที่ต่อไปได้ครับแต่ขอเวลาแป๊บหนึ่ง อุ้ยข้างหน้าโอเคอีกคันหนึ่งครับ อีกคันหนึ่งไฟไหม้ไฟไหม้ทั้งคู่เลยเอ้ย ทำอะไรหน่อยสิว่าเพื่อนทำไมมันง่ายจังอะอย่าบอกนะว่าจะปล่อยให้เราไปง่ายๆแบบเนี้ยโอเคไปต่อครับ ยิงสวยครับ ไป ยาวไป ยาวไป อีกนัดหนึ่ง ขออีกนัดหนึ่งรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องบอกเลยว่ารู้เรื่องโอเคครับเดี๋ยวตามแผนที่ไปเขาบอกว่าให้ไปทางนี้ไม่รู้ว่าตัดผ่านตรงนี้มันจะได้เลยหรือเปล่านะแต่ว่าขอลองดูศัตรูน่าจะดูคร่าวๆแล้วนะเราก็เก็บเรียงตัวไปแล้วนะครับน่าจะหมดละโอเคไปต่อ เฮ้ยซ่อมก่อนดีกว่า ขอซ่อมก่อนครับเดี๋ยวมันจะเจอศึกหนักหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ โอเคอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ขออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าซ่อมไปก็ไม่เสียหายอะไรครับเลือดเต็มดีกว่า <laughs> นะเลือดเต็มดีกว่า โอเคเคลื่อนที่ต่อไปได้ครับ ได้ครับทาวเส้น ภารกิจต่อไป Object Complete นะครับไม่ใช่ภารกิจต่อไป
There's a train yard on the other side of this hill.
โอเค มี
We're looking for a main road just past it.
เขาเรียกว่า train yard train yard อู่รถไฟเหรอน่าจะประมาณนั้นนะครับ เคลื่อนที่เข้าไปสู่ที่ rail yard ไม่ค่อยชินกับคำนี้ <laughs> อู่ต่อรถไฟหรือว่าลงรถไฟหรือว่าสถานีรถไฟวะ รถสถานีรถไฟนี่น่าจะเป็น train station ไม่ใช่เหรอวะ
Fixing to retake
โอเคช่างมันครับ
So we drive straight through.
ไป
And what?
พวกเราจะมุ่งหน้าต่อไปโอเค
Let them surprise everyone at the rendezvous.
ทำให้ ศัตรู
So what's the plan?
ตกใจ นะครับในการจุดนัดพบในครั้งนี้ก็คือเหมือน
We have to take the initiative. If we hit them hard and fast here,
เซอร์ไพรส์ศัตรูแล้วก็โจมตี แบบว่าตอนที่ศัตรูไม่ตั้งตัว
it can make a difference.
อะไรประมาณนี้ จัดการพวกมันได้เลยเคลื่อนที่ต่อไปแล้วก็ทำให้พวกมันสับสนขาด balance แล้วก็จัดการพวกมันโอเคได้ครับ ไป แต่ว่าเราบุกถล่มมาขนาดนี้แล้วมันยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยเพื่อนมองไม่เห็นเลยเหรอ มองไม่เห็นเลยเหรออ่ะยิงก่อนเลยละกันสับสนใช่ไหมล่ะยิงไปครับตรงนี้ เดินมาดุ่มๆขนาดนี้แล้วยังไม่รู้ตัวอีกบ้าเอ้ยโอเคครับเดี๋ยวจัดการทีละติ๊กเอ้าปืนกลดิ โอเค ต้องจัดการทีละตัวไหนตรงนี้ข้างหลังก็มี ลังปืนอย่างนั้นเหรอเอ้ย โอเคเบสใจเย็นเพื่อน นี่เอาส่วนไปเดี๋ยวหลบหลังเอ้ยเดี๋ยวไม่ลงไม่ลงยิงนี่ก่อน มันจะพังแล้วมันจะพังแล้วถอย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  โอ๊ยเอาผมเปลี่ยนปืน <laughs> เปลี่ยนปืนผิดโอเคเดี๋ยวผมขอจัดการอันนี้ก่อนแล้วผมจะทะลวงต่อไปเลยเฮ้ยระเบิดต่อต้านรถถัง ระเบิดต่อต้านรถถังเหรอแล้วไงแล้วไงโอ้โหโคตรอึดเลยครับไอเนี่ยแต่ดีแล้วมันอยู่ไกลมันยิงเราไม่ได้โอเค ยิงไปครับอีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งรู้เรื่องเลยไฟไหม้ขนาดนี้ เรียบร้อยครับ มาใครต่อไปใครต่อไป มาต่อเลยต่อไปต่อไปโอเคครับ เดี๋ยวเรามุ่งเข้าสู่ สถานีรถไฟแล้วกันครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างหน้าจะมีอะไร จะจัดการให้หมดทุกคน เช็คกันฟิลดีๆครับ กันฟิล ไม่มีอะไรซุกซ่อนใช่ไหม โอเคครับน่าจะไม่มีไอ้ปืนใหญ่พวกนี้มันใช้การได้ไหมเนี่ยแต่ว่าน่าจะเป็นฉากเฉยๆนะ อุ้ยรถ โอเค เฮ้ยปืนกันฟิล ทำไมไม่ขึ้นตั้งนานฮัลโหลมารออะไรรออะไรกัน โอเคครับอุ้ย ถอยก่อนดีกว่าผมว่าถอยก่อนดีกว่าเยอะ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 มาก เบสอีกคันนึงโอ้โหเฮ้ยขึ้นที่สูง โอเคขึ้นที่สูงยิงง่ายกว่าครับ ไอ้ข้างหน้านี่อะไรเนี่ย light tank light tank แล้วไงทำอะไรได้ฮัลโหลโหลดกระสุนเร็วเร็วพวกโอ้ย ยิงต่อไปโอเคยิงอยู่ ยิงอยู่นี่ไง ยิง <coughs> โอ้ยอันนี้ไอจริงอันนี้ไอจริง ไม่ใช่ฝุ่นควันในเกมยิงเสร็จปุ๊บแล้วก็มาฮิวก่อนขอฮิวก่อนโอ๊ยศึกหนักเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อน โอ้ ใจเย็น ขอฮิวก่อนได้ไหม ขอฮิวก่อนเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆคุยกันได้เรื่องนี้มันคุยกันได้ขอฮิวโอเคโอเคได้ฮิวหนึ่งขั้นฮิวหนึ่งขั้นก็ดีแค่ไหน อีกขั้นหนึ่ง มันคว้าระเบิดเดี๋ยวเอาแข่งกันไหมล่ะใครเสร็จก่อนใครเสร็จก่อนใครเสร็จก่อนเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ละถอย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  ลุ้นอยู่โอ๊ยไม่โดนโอเคเฮ้ยระเบิดไอ้นี่มันโดนยากดีเว้ยเอายิงต่อไปครับ โอเคเอสเวิร์ดเคลื่อนที่ต่อไปแล้วก็ทำให้มันเคลียร์ด้วยได้ครับขอแค่สั่งมาแต่ขอซ่อมด้วย <laughs> ขอซ่อมด้วยได้ไหมเล่าอย่าเอาแต่สั่งขอซ่อมด้วยโอเค อีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งเอ้ยไม่โดนไอ้บ้าเอ้ย ต้องจัดการมันก่อนอะไม่งั้นเราก็ซ่อมไม่ได้ครับโอเค ไม่ได้อีกเหรอ เบสอย่าเพิ่งมา ขอยิงนี่ก่อนโอเคซ่อมเร็วซ่อมเร็ว ซ่อมเร็วอุ๊ยมาแล้ว ทันไหมเนี่ยเร็วเร็วเร็ว ให้ไวคันหนึ่งโอเคไป <coughs> ไปต่อ เยี่ยหมอนี่ไม่ได้มุมไม่ได้ ข้างหน้าก็มีรถถังอีกคันนึงครับเสียงแหบเสียงแหบจัดๆยิงก่อน ตายไป <coughs> ตอนนี้ผมเสียงแหบมากเลย <coughs> อัดนานเสียงแหบถ้าเสียงเปลี่ยนไปก็ขออภัยกันด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวขอซ่อมก่อนแล้วก็ไถไปเลย ไถไปเลยอย่ามาขวางทางพี่ไอ้น้องทำอะไรไม่ได้น้องทำอะไรพี่ไม่ได้ โอเคไปต่อ มีตรงไหนอีกเนาะมันจะมีเบสอีกคันหนึ่งอยู่ข้างหลังไงเดี๋ยวซ่อมก่อน <laughs> ซ่อมกลางดงศัตรูเลยครับ <coughs> เฮ้ยถ้าเสียงแหบต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้แหบจริงครับ ไปต่อเลย มา น้องๆทำอะไรพี่ไม่ได้อย่างนั้นเหรอโอเคงั้นพี่จัดการเองนะ ไปเรียบร้อยครับ ตรงนี้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวขอฮิวก่อนได้ไหมล่ะ ขอฮิวให้เต็มก่อนได้ไหมล่ะ นิดนึงนะนิดนึงนะ โอเคโอ้โหศัตรูโคตรเยอะ ศัตรูมาอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยเฮ้ยนี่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  นี่ไง ใช่ไหม มีมุมยิงแล้วใช่ครับพวกหันด้านหลังด้วยแบบนี้ฉันชอบตูดนายตูดนายสวยดีนี่ใช่ไหมล่ะฮะยิงต่อไป ขออีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่งรูเหลืองรูเหลืองเลย อีกนัดหนึ่งรูเหลืองเอายังขออีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง ไม่มีซ่อมเหมือนเอ็ดเวิร์ดอันนี้ซ่อมแบบเอ็ดเวิร์ดไม่ได้อันนี้ เผาเจ้าพวกแม่งนั่นโอเคเผาแล้วครับใจเย็นเท้าเส้นมันอินไปหน่อย Destroy Counter Attack Force เอ้า โอเค ศัตรูจะมาจากที่สูงของแคลเบรแล้วก็มันแน่นอนอยู่แล้วศัตรูจะมาทางนั้นอย่างแน่นอนแล้วก็จัดการเมื่อ พวกศัตรูมาถึงนะครับโอเคอาจจะแปลไม่ทันนิดหน่อยนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับแต่ว่าศัตรูจะมาจากทางทิศนู้นหรือเปล่านะผมว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าศัตรูวิ่งไปมันวิ่งหนีทางนู้นกันโอเคเตรียมตัวฮิวครับน่าจะเจอศึกหนัก โอเค ปกติแล้วเนี่ยผมว่านะอยู่ที่สูงเนี่ยจะได้ที่เสียบได้ที่ได้เปรียบกว่าฉะนั้นเลยผมขอไปฝั่งนู้น โอเค มาหรือยังวะ เฮ้ยมาแล้ว ใช่ไหมใช่ไหมอุ๊ยผมใช้ปืนผิดนี่ไงมาแล้ว มาถูกทางจริงด้วยครับผมขอขึ้นที่สูง ค่าอยู่ที่สูงกว่ามาจบแล้วเยอรมัน ขึ้นเร็วขึ้นเร็วเฮ้ยเดี๋ยวขอยิงมันก่อนแล้วกัน หนึ่งนัดโอ้โหโดนไหมนะสรุปมันโดนหรือมันเด้งวะ หันหน้าเข้าครับและยิงเข้าไปสวยมีสองคันเอาคันนี้ด้วยไอ้นี่น่ารำคาญอันนี้ไม่ได้เก่งแต่น่ารำคาญโอเค สวยครับโอ้โหเพียบเลยเพียบเลยโอ้ย ยิงต่อไปโอเคขอครบก่อน หันเกาะหน้าออก และ ยิงนี่โอเคไม่โดนครับ ปืนกลโอ้โหเยอะจังโว้ย มันเยอะมากครับ โอ้โหเยอะมากันอะไรลืมล่ำเลยแต่มาอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้นะแต่มาทำไม ยิงนี่น่าจะเอาพวก Panzer Fall มา Panzer Check ก็ได้อยากจะบวกมากว่ะยิงครับไม่โดน อันนี้ไม่โดน ปืนกลครับ ยิงต่อ โอเค ยิงดิโอเคสวยครับแล้วก็เลือดเหลือ58เลือดโอ๊ย49แล้วไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวขอถอยก่อนขอยิงก่อน39ยิงโอเคตายครับ35ถอย ซ่อม หลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าอันนี้ไม่สวยแน่ ขอซ่อมก่อนอย่าเพิ่งมา ขอเวลานอก ซ่อมแล้ว ปืนใหญ่ยิง ไม่โดนว่ะ ซ่อมก่อนซ่อมก่อนระหว่างนี้ โอเคครับอาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่ว่าขอเวลาแป๊บโอ้โห ระเบิดมันมาว่ะ ระเบิดมัน ยิงก่อนละกันโอเคไม่โดนด้วย เพื่อน ขอยิงหน่อยชนหน่อยชนช้างช้างประสานงา22แล้วโอเคยิงไปขออีกนัดหนึ่งขออีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งรู้เรื่อง อีกนัดหนึ่งรู้เรื่องโอเคซ่อม เร็ว โอเคน่าจะจบแล้วมั้ง โอเคครับเดี๋ยวขอซ่อมก่อนโอ้โหศึกหนักจริงครับ <laughs> ระเบิด ยิง ตรงนี้โอเคซ่อม ตั้งสติเอาไว้เดี๋ยวพวกมันจะมาอีกเดี๋ยว <laughs> มันจะมาอีกเหรอ ว่านะ ไม่เอาถ้าผมอ่านไม่ผิดมันจะมาอีกใช่ไหม อย่าเลย ได้ยินเสียงยานเกราะด้วยโอ้โหเรียบร้อยผมเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยโอเคซ่อมไปครับ โอ้โหได้ยินเสียงครับโอ้โห เบส มาทำไมไม่ไอบ้านนานแล้วหนวดน้องอุ้ยถอยก่อนระเบิดหลบทุกอย่างที่เท่าที่จะหลบได้ครับอันนี้ก็ยิงไปเราอยู่ที่สูงกว่าเราได้เปรียบอยู่นะมั้งนะ โอ้ยยิงต่อไปครับตรงนี้โอเค โอเคถอยถอยถอย ยิงต่อไปโอเคเราถอยมาซ่อมก่อน <laughs> เราบอกไว้ดิตรงนี้ยังไม่มีใครใช่ไหมโอเคถ้ายังไม่มีก็ดีแล้วนั่นดีแล้ว ระเบิดเหรอโอเคระเบิดแค่นี้ทำอะไรได้วะลดแค่ 3-4% โอเคแต่เอาไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนเลยเอ้ยมันซ่อมเดี๋ยวมันขยันขันแข็งเกินฮัลโหลซ่อมด้วย ถึงว่ามันไม่ตายสักทีมันซ่อมนี่เอง
That counterattack wasn't as
ภารกิจใหม่ทำลาย Counter Force Counter Attack Force อีกแล้วนะครับ มากันเยอะเหลือเกิน มากันเยอะมากๆ ผมบอกได้เลยมาเดี๋ยวผมรอบนี้ผมจะไอ้นี่เลยว่ะผมจะ Surprise Attack มันว่ะมันจะ Counter Attack ผมก็จะ Surprise มัน Surprise ชนิดว่า Surprise Motherfucker อยู่ตรงไหนครับ อ่ะรอก่อนอ่ะซ่อมรอก็ได้เผื่อมันจะมาครับ อ่ะซ่อมรออ่ะซ่อมรอ นี่ไงมาละเสียงมาละ โอ้โห Sturmpanzer ชิบหาย A7V มาว่ะยิงไปก่อนเลยเปิดทักทายทักทายด้วยลูกปืนโอ้โหเดียว ทักทายด้วยลูกปืนทักทายด้วยลูกปืนไม่โดนโอ้โหโดนเสาไฟฟ้ากระสุนมึงเป็นลูก HE หรือไงวะทำไมยิงอะไรก็ โดนไปหมดเลยโอเคยิงก่อนยิงก่อน กระสุนมันเป็นลูก HE เหรอครับทำไมยิงอะไรว่ามันระเบิดแตกหมดเลยวะโอ้โหไม่ อันนี้ดูท่าไม่น่าจะเข้าแล้วเนี่ยดูทรงละยิงอันนี้ก่อนครับผมโฟกัสแต่อันนี้ก่อนอันนี้จัดการยากกว่า ยิง โอ้โหยากจริงครับพยายามยิงเกาะข้างอยู่นะ เกาะข้างโอเคแตก ทางนี้ โอเค โอเคถ้ายังไม่มาก็เดี๋ยวผมจะทำการ เล็งจากฝั่งนี้ อยู่ไหนกันวะ โอเคถอยไปหมดแล้วมั้งมันน่าจะเข้ามาหมดแล้ว เร็วเบสถอยเร็ว เราเจอศึกหนักฝั่งนี้แค่ฝั่งเดียวก็พอแล้ว อยู่ตรงไหนกันวะนี่ไงมาแล้ว โอ้โหเป็นตู้โอ้ยไม่โดน มาเป็นตู้เลยครับรถตู้ <laughs> ที่ครับเป็นที่มาของคำว่ารถตู้โอเคยิงไปโดนครับนัดที่2แล้วก็ขอฮิวก่อนครับเลือดเหลือ88ฮิว1ครั้งคุ้มแน่นอนผมว่าเร็ว ให้ไวครับก่อนที่เราจะไปตะลุมบอลกับพวกมัน มามี2คันใช่ไหมแค่2คันเท่านั้นโอเคยิงต่อไปครับไม่โดนด้วยจังหวะนี้เผชิญหน้า และยิง โดนไปแล้ว น่าจะโดนเมื่อกี้ขึ้น mark โดนแน่ๆ ถอยครับและยิง อันนี้ไม่โดนนะครับสะท้อนออก Good Impact ตรงไหนวะท่าน <laughs> ตรงนี้มันสะท้อนอ่ะ ยิงหน้าเลยละกันตรงหน้ามัน90องศามันฉาก โอเคมันยิงพลาดโอ้ยมุมนี้โคตรดีเลยครับยิงต่อไป โอเค ยิงต่อไปครับโหลดกระสุนและยิงโอเคแตกโอ้โหแตกอย่างง่ายดายเฮ้ยทำไมมันไม่ยากเหมือนรอบที่แล้วเลยตรงนี้มีไหม ตรงนี้น่าจะไม่มีนะไม่เห็นเลยครับแล้วไอ้รถคันเล็กมันไปไหนวะ เฮ้ย ตรงไหนเอ้ยนี่ไง มาแล้วไอ้รถเต้านอนโอเคแต่ยิงไม่โดนเลย โอเค เขาบอกว่าเราอยู่ในลายที่ดีมาก จริงเหรอแต่ผมว่าใช่นะเพราะว่ามันยิงเรายากมากเลย นี่ไงยิงไปโอเคโดนครับ โอเคผมลงไปบวกกับมันเลยแล้วกันเพราะว่าน่าจะตรงนี้นะมุมมัน OP เกินไปครับเราต้องลดให้เกมมันเก่งๆหน่อย มา ยิงหน่อยเร็วเพื่อน ยิงหน่อยเร็ว โอ้ยโดนเต็นท์ทะลุเต็นท์ไม่ได้เลย <laughs> ทะลุเต็นท์ไม่ได้วะ มา ยิงนี่ไป2นัด2นัดขออีกนัดหนึ่งรู้เรื่อง ขออีกนัดหนึ่งรู้เรื่องอีกนัดหนึ่งรู้เรื่องอีกนัดหนึ่งรู้เรื่องมันต้องยิง3นัดใช่ไหม ถ้ายิงจุดอ่อนนี่3นัดครับอันนี้ยิงเกาะหน้าเข้าไปวะเนี่ย มาดิ มาดิโอ้ยไปโดน โอเคครับอีกคันเดียวเท่านั้น only ไป ไป ขอบวกมันหน่อยดิ Object complete โอเค รถถังล่วงแล้ว พวกเราทำได้เบสเธอเป็นอะไรเนี่ยสาวน้อยที่ดีมากเลย โอเคอุ้ย ทาวเซนไม่น่าจะไหวท่านครับเอ็ดเวิร์ด <coughs> เคลื่อนที่ต่อไป ทาวเส้นไม่ไหวแล้วโอ้ไม่นะ
Don't you go thinking you can drop dead on us now.
อย่าคิดอะไรบ้าๆอย่ามาตายต่อหน้าพวกเรานะเฟ้ย
I'm fine, boys.
ฉันสบายดีพวก
Just tired from all the fun.
แค่ เหนื่อยนิดหน่อยจาก การต่อสู้มาทั้งวัน
Come on now.
โอเคทาวเส้นดูเหมือนจะไม่ค่อยไหวแล้วครับ ไม่เอาน่าอันนี้คือเรากำลังจะออกแล้ว artillery เดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหอะไรไอสิ่งที่มันดีๆกำลังจะมาต้องมีสิ่งร้ายๆตลอดเลยเรียบร้อย แตกปะเนี่ย เอ็ดเวิร์ดแท็กขาด โอ้โหแท็กขาด กด E เฮ้ยเดี๋ยว anti โอ้โหเรียบร้อย anti-tank อุ้ยมันมาแล้ว ชิบหาย โอ้สู้ไง
Are you okay, Edward?
โอเคไหมเอ็ดเวิร์ด ยิงไปโอ้ย โอ้โห โอ้เท้าเส้น โอ้เฮ้ย มันตายไหมเนี่ยแม็กมานัสโอ้โหโดนล้อม โอ้แก๊สโอ้รู้เรื่อง โอ้ โอ้โห เข้ามาแล้วครับ
Sorry, Bess.
ขอโทษนะเบส โอ้โห พลีชีพเลยครับ โอ้ หมดเลยครับ เหลือรอดอยู่คนเดียว หมดเลยครับ ตัดภาพมาตอนฉากเริ่มเกม โอ้โห เสียงไปหมดเลย หมด เป็นที่มาของภาพปกเกมนะครับ แล้วก็ ตอนเปิดตัวเนื้อเรื่องด้วย เหลือเอ็ดเวิร์ดอยู่คนเดียว
Edward.
เอ็ดเวิร์ด เอ้า เฮ้ย แม็กมาดัดรอด <coughs> มันรอดจริงปะวะ เฮ้ย ทำท่าแบบนี้เฮ้ย รอด รอดแหละ รอดแหละ เออ เอาเว้ย นึกว่ามันจะแบบตายทั้งคันละ
So,
แล้ว
what do we do now,
เอาไงต่อล่ะพลขับ
Driver?
เอาไงต่อ
We walk.
พวกเราจะเดิน <laughs> โอเค โอเค เดินก็เดินนะ โอ้ ทิ้งถุงมือไว้ข้างหลัง เหมือนกับว่าทิ้งอดีตและประสบการณ์เอาไว้ตรงนี้หรือเปล่า ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ รถถังกว่า 300 คัน ได้ต่อสู้ในครั้งที่2ที่เมืองแคมเบล จบแล้วครับ แล้วสงครามก็สิ้นสุดใน1เดือนต่อมา เอาแสดงว่าไอ้สองคนนี้มันรอดจากสงครามใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าอีกเดือนเดียวก็จบแล้วนะครับ น่าจะไม่ได้สู้ต่อแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันก็ต้องจบแล้วเดี๋ยววะเพราะว่าตอนต้น part เนี่ย มันชิลเลยใช่ไหมคือไปอยู่หน้าอะไรสักอย่างหนึ่งคฤหาสน์น่าจะรอดแหละครับ โอเคครับ มาจบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องแรกของเราเนี่ย achievement ขึ้นด้วย โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องอันแรกนะครับ พูดอีกรอบหนึ่งมา continue ดูหน่อย ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเนื้อเรื่องอันแรกอันนี้นะครับ Through Mud and Blood นะครับผมผ่านฝุ่นโคลนและกองเลือดนะครับผมกว่าจะแปลได้แต่ละ EP นี่ค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับ แต่ว่ามันยังจะมีเนื้อเรื่อง 2 3 4 5 ให้ติดตามรับชมอีกต่อไปด้วยนะครับ ยังไงสำหรับคลิปในวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมตั้งแต่ part 1 part 2 part 3อะไรอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย part ต่อไปในเรื่องต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับว่าในเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนะครับยังไงขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะสหาย แล้วเจอกันในตอนต่อไปหรือว่าจะเป็นคลิปอะไรก็ตามฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันไป